เราจะไปเก็บถ้ำ อันนี้คือรังนกที่เราจะไปเก็บ เราก็จะไปเก็บถ้ำเรา
ครับนี่คือซากลูกนกนะครับ แถมซากนกนะครับซากลูกนกหลายสิบตัวนะครับที่ตกลงมาตายตาย ซากนกตัวนี้ก็เหมือนกับซากนกตัวอื่นๆนะครับ แห้งกรอบเหลือแต่กระดูกแล้วก็ขนนะครับ ซึ่งจากการสัมผัสเนี่ยเป็นนกตัวอ่อนที่มีปีกกำลังจะโบยบินออกไปนะครับแต่ว่า สุดท้าย ไม่ทันได้บินนะครับ รังโดนแทงทำให้ลูกนกตกมาพื้นตายเน็กของทับถมอยู่ ตรง ท้องถ้ำนะครับ น่าจะ
ตกลงสรุปแล้ว ไม่เหลือเลยครับ ต่อไปก็ทำอาชีพ ตามบ้านต่อไปครับ <laughs> ก็รอ มาปีหน้าครับ ครับผม
ความตั้งใจของเรารอบนี้เป็นยังไงบ้าง
คือ ผมคิดว่า ตั้งแต่ก่อนมาแล้วผมก็ได้ข่าวมาแล้วล่ะ ว่า มันมีการขโมยรังนกกันนะ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ครับ คิดว่าคงจะมีบ้าง แต่ว่าบางถ้ำเราก็คงจะได้บ้าง แต่พอมาเจอจริงๆแล้ว มันแทบไม่มีเลยครับ ตลอดเวลาหกวันที่เก็บมา ถ้ำมีเจอแต่ถ้ำว่างเปล่าทั้งนั้นเลยครับ ส่วนใหญ่
ทำนี้ รังนกไม่เหลือนะครับ คนอ่านต้อง
จุดเก็บรังนกเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นเก็บขยะ
ครับตรงนี้ กองพะเนินเลยครับลูกนก <laughs> เยอะมาก ก็เหมือนกับทุกซอกที่เรา ตามมาเจอครับ
สองไว้
ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นวัตถุพยานนะครับว่า รังนก ลูกนก
เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ เจอแต่ขยะ
อยู่ที่นี่ก็ รุ่นเด็กสิบห้าปีนี่ครับ
เริ่มเก็บตั้งแต่อายุสิบห้าปี
ครับ
ตลอด
ตลอดเลยครับ
ตลอดเลยมันเป็นอาชีพหลัก
อาชีพหลัก
รอบนี้ครับกับหลายๆปีที่ลงมาเก็บรอบนี้
รอบนี้อย่ารู้สึกว่าไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้แต่ขยะทั้งนั้น
ก็ยังไม่คิดเลยว่ามันได้นักหนาขนาดนี้